Hi everyone! Welcome to English with PangPond. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go!
<laughs> โอ้ย <laughs> บิ๊กตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อ้าวบิ๊กแหมบิ๊กงอนเหรอเนี่ย โอ้ยโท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 บิ๊กอย่างอนเลยนะ <laughs> ปอนแค่อยากเล่นกับบิ๊กเองอะนี่บิ๊ก เฮ้ยช่วยไม่ได้นะ บิ๊ก เฮ้ยบิ๊กไปอยู่ไหนเนี่ย บิ๊ก
มีอะไรเหรอจ้าปอน
บิ๊กออกจากบ้านไปแล้วอะฮะ
ฮะทำไมล่ะลูก มันเขียนไว้ตรงไหนล่ะเนี่ย ปอนอ่านออกเหรอลูก
ครับมันบอกว่าทนไม่ไหวแล้วแกล้งกันอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันหมาก็มีหัวใจนะลาขาด เฮ้ยนี่ถ้าบอกกันหน่อยนะว่าใครแกล้งบิ๊กเราจะรีบไปจัดการให้เลย
เฮ้ยแม่ว่าลูกนั่นแหละลูกน่ะแล้วปอนจะเอาไงล่ะลูก จะปล่อยไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หรอกแม่เดี๋ยวปอนจะไปตามหาเอง
จะไปหาที่ไหนล่ะลูก
เดี๋ยวลองหาที่ที่บิ๊กไปบ่อยๆก่อนนะฮะ บิ๊ก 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 บิ๊ก
ไอติมครับไอติม
ว้าวไอติม
Listen and repeat with me.
Cracker cracker C R A C K E R cracker cracker ประทัด Plastic bag plastic bag P L A S T I C B A G plastic bag plastic bag ถุงพลาสติก Pan pan P A N pan pan กระทะ Letter letter L E T T E R letter letter จดหมาย Trash trash T R A S H trash trash ถังขยะ
That was fun, right? Oh no! It's time to say goodbye. But don't worry, we'll come back real soon. See you next time. Oh, hey, almost forgot. Be sure to subscribe to our YouTube channel, PangPondClub, so you won't miss a thing.